อันนี้ปาดเรียบร้อยแล้วเร่งมือ เร่งมือค่ะ ว่าสิผัดบักทั่วมันบ่มีบักทั่วข่อยก็เลยสิ ได้เห็นบักอือข่อยก็เลยสิแกงบักอือ ยายสวยสดชื่นดีใจน้ำแม่นครับแม่ เรามีแห้งขึ้นกันมีมีแห้ง มีกำลังใจ ไม่คือบ่ใส่แว่นตา มื้อนี้แซ่บนัวโคเมรัดบ่นนสิแกงบักอือมาเบิ่งสูตรของบ่าวนนท์ แม่สมปองรอในกลุ่มแล้ว อันนี้บ่าวนนท์เคี่ยวแล้วก็ปรุงแล้วเอาสูตรของบ่าวนนท์คือ สูตรการเฮ็ดกับข้าวของบ่าวนนท์คืออ่าใส่เนื้อใส่เครื่องปรุงพริกเครื่องนัวคั่วแกงลงไปก่อน นะครับบัดนี้ แล้วแล้วก็ซิมเบิงซิมน้ำมันเบิงมันแซ่บบ่จางก็เอาเกลือใส่บ่หวานก็น้ำตาลใส่บ่ส้มก็เอาบักนาวใส่ แล้วก็ซิมนะครับถ้าแซ่บแล้วก็จังเอาผักเอาหยังลงมันจังคนได้มันจังแซ่บแม่ ถ้าสมมุติว่าเราเอาผักเอาเครื่องลงนี่คือคือด้วยความที่ว่า มันเฮ็ดหม้อใหญ่แล้วก็มันคนยากนะมันสิบ่แซ่บทั่วกันนะสูตรของบ่าวนนท์สิสิปรุงแบบนี้ก่อน นะครับมันจังแซ่บวันนี้แกงฟักทองใส่ไก่ครับ บ่าวนนท์ใส่เนื้อเนื้อเศษไก่ ใส่เศษเนื้อเศษไก่คือขั้นต่ำคือวันละยี่สิบโลครับ นะครับใช้เนื้อเศษวันละยี่สิบโล นี่ มีแต่เนื้อล้วนๆเลยบ่มีกระดูกกระเดี่ยวพร้อม เคี่ยวเคี่ยวกับกะทิกะทิเป็นกะทิสดแม่แม่นะครับเป็นกะทิสด เป็นใช้กะทิสดมื้อนี้ลองลองบ่นนลองเอากะทิสดมาเฮ็ดเบิ่งเพราะว่า มันมันร้านขายกะทิสดหลายแม่บ่นนก็เลยเอามาแล้วก็ฟ้าวเคี่ยวพร้อมย้านกะทิมันเสีย นะครับใส่เคียงโดยทาบักเอื้อบักเอื้อก็ยังปาดอยู่ สิแล้วแล้วแม่เวทีเฮาพุ่นบ่นนพาไปรอมาแล้ว นะพาเบิ่งแซ่บนัวครัวแม่รัดแล้วก็สิได้ไว้ลงปงไว้เนาะแม่ จักหน่อยนะครับถ้าบักอือมาใส่เอาบักอือใส่บัดนี้บักอือสุกก็แซ่บแล้ว แซ่บบ่แซ่บก็ต้องแซ่บ เมื่อวานก็บ่เหลือเมื่อเมื่อวานแกงบ่นนแม่แตนเอาหน่อไม้ให้เอาหน่อไม้หน่อไม้ดองให้ อ่ามามาถังบักใหญ่หนึ่งเนาะบ่นนย้านย้านบ่พอบ่นนก็เลยไปเอามาอีกปิ๊บหนึ่งทั้งเบิดสองปิ๊บ ไก่อีกยี่สิบโลโอ้ยจังแม่น เลี้ยงบ่ไหวแล้วข้อยเอาไปปล่อยปลา กินดีดีทีมงานเฮาก็ได้ เพิ่นจังมีแฮงดีดแฮงเด้า กะทิสดทำอะไรก็อร่อย
หาทางใดเอารถนะ
เทใส่นี่จังได้ล่าง มัดยก มาหาม นี่อันบ่อือหม้อหนึ่งเลยเด้แม่ ตั้ง
หมอลำว่าบ่าวนนท์ทำกับข้าวแซ่บแซ่บ
เพิ่นย้องข่อยบ่เพิ่นตั๋วข่อยบ่พี่น้องร้อยเราก็ใส่ ผักลงไปพี่น้อง ข่อยว่ามื้อนี้เดินทางไกลข่อยอยากผัดบักถั่ว มันจั่งบ่ยาก นะครับมันก็เลยค่ำแหน่มื้อนี้ปกติห้าโมงนี่แล้วแล้ว แยกย้ายไปอาบน้ำอาบท่าแล้ว บัดนี้มันบ่มีตลาดพยัคฆ์บ่มีบักถั่วเด้อผู้ใดมีบักถั่วเอาไปขายให้ตลาดพยัคฆ์แหน่
บอสบอยยังชมเด้อว่าซั่นไอ้นนท์
ถ้าเว้าถึงบ่นนบ่ถนัดกับข้าวอีสานเดะแม่ เฮ็ดบ่ค่อยเป็นย้านมันบ่แซ่บแต่ถ้าว่าไทยไทยเนี่ยเพราะแถวบ้านบ่นนก็กินกับข้าวไทยอยู่แล้วใส่กะทิ นี่บ่เหลือเดะแม่บ่พอพร้อม เพราะว่าเพิ่นกินเบิดคืน ตอนแลงมันก็พอกินกันอยู่ล่ะพอเบิดคืนเพิ่นก็มากินเบิดคืนก็บ่เหลือก็ดีใจคือกันบ่ได้ถิ้มบ่ได้เฮ็ดถิ้มเฮ็ดขว้าง คุ้มค่ากับการการเมื่อยคุ้มค่าเมื่อย ไปตลาดกันลางเทื่อรถจอดไกลก็โอ้ยหิ้วของพะรุงพะรังจากเคียงนัวครัวแกง
เปิดร้านดีไหม บ่าวนนท์
โอ้ยแม่บ่เอาดอก บ่เอาครับเรื่องเฮ็ดกับข้าวมันมันมันคือเวลาเขาสิแกงหยังนี่เครื่องแกงมันหลายแหมมันหลายอย่างมันเมื่อย จ่ายตลาดนี่เมื่อยอีหลีอย่าว่าบ่เมื่อย สี เวลาเฮ็ดแล้วนี่ต้องต้องชิมกันสามคนเด้แม่ ต้องชิมสามคน ถ้าบ่แซ่บก็คือต้องโทษสามคนเลย มันจะอันพี่น้องอันหมอลำจะบ่ด่าบ่นนผู้เดียวถ้าบ่แซ่บ